สวัสดีสายเติมแต่เล่นกาก ต่อให้เติมจนหมดดากก็เล่นขี้กากอยู่ดี ต่อให้เติมจนไม่มีเงินซื้อมาหมี่มากินกับข้าวก็เล่นกากอยู่ดี ยิงไม่โดนเลยวะนิ้วล็อกวะ
นั่นอะไรนั่น
หลัง
โทรบ่ได้บ่
ปั๊มยาก่อนนะท่านผู้ชม ผมจะแตกเว้ย
Okay.
มา
โทรบ่ได้นะ
มันดึกแล้วโทรหาเพิ่นก็บ่มาเพิ่นดอกโอ้
สวย
มันอยู่ไสมา
เหลือตัวเดียวเพี้ยนเหลือตัวเดียว
เอ๊ะ บ่ได้ไปไต่เขียดบ่
ไม่มียาวะ
โอ้ยมันดึกแล้วอย่าโทรไปหาเพิ่นเพิ่นรู้จักอยู่หรอกโอ้ ห่านี่
แฟ้มนี่มันเอาไปแลกอะไรได้วะ
เนี่ย มึงสิมาอยู่บ่
เรียบร้อยครับผมนิ่มๆ
ฮะ แล้วอีโลบ่
น็อกหนึ่งเลย แตกหนึ่งเพี้ยน อุ้ยล้มหนึ่งล้มสองเลยเหรอ
ก็ได้ก็
เพื่อนผมก็โหดเกินบางทีอะ
ฟอง
นิ่มๆครับผมตานี้
ตามไปเหี่ยวกัน เจ๊ไปเลย
โอ้เรียบร้อยครับผม ชิลมาก ทานโง่นะ
ว่าจะได้ยิน
เฮ้ย ล้มหนึ่ง
แม่นตะล่ะ
เอ้าล้มสองเลยเหรอล้มสองล้มสามนะโอ้โห เอาเรื่องว่ะ ตัวสุดท้ายอยู่ไหนวะ
โอ้มันขาดไฟไหม
มันยิงเพี้ยนผมแล้วท่านผู้ชม
เอาไฟไว้เด้อ เอาไว้
เพื่อนผมก็โหดเกิน
แย่
ยิงไม่ลากขึ้นหัวเลยโอ้โหนิ่มๆครับผม ตัวสุดท้ายอยู่ไหน
นี่
ยิงไม่ขึ้นหัวเลยผม
เฮ้ย เห็นรถซื่อๆนี่บ่
เรียบร้อยครับผม
ไอ้นั่นให้รถไปจับ
โอ้9 คิวเกิน แฟนใบบัวนะท่านผู้ชม
เห็นแม่กูเลย เขา
โอ้ออเตอร์ได้2คิวเกิน
เบิ่ง
มาท่านผู้ชมต่อตาที่2
มึงเข้าใจอยู่บ่
ไป ไอ้น้อยมาเนี่ย
มันมี นะ มันมีตัวผสมอยู่เชิงไหม นี่ มันมีตัวเชิงนี่ผสมไหม
บ่
1,200นี่ก็บอกให้โอ้ยทำมึงเอ้ย
โอ้ย
ฮะ
ปัญหาตะโดนน่ะนี่ แต่ถ้าเรา
หัวแตก ผู้ใดเอามาสร้างพัดบอกมา
เนี่ย
ไอ้
หัวแตกหนึ่งเว้ย
1,200ด้วย5
เอาดิ
900
เฮ้ยมันวาร์ปว่ะมันโป ท่านผู้ชม วาร์ปเสยเลย นั่งรอเธอที่ สามีลา
เพราะว่า ไอ้
น็อกหนึ่ง
ใครว่าเขาอยู่
น็อกสอง มันไปไหนหมดวะ
First blood.
เหลืออีก2ตัวเว้ยท่านผู้ชม
บ่ ว่า โควิดเนี่ย
เสียงมันวิ่งอยู่ขวามือผมนะ
ช่วยเพิ่นบ่
ไหนวะ มันอยู่ข้างบนแน่ๆเลยวะท่านผู้ชม
โควิดเนี่ย
นี่ไง
อีสิ
อันพวกอัน
ล่วงสวย
พวกตาพวกยังคือจังอยู่ อยู่นี่เพิ่นอยู่
เกือบผมตายนะท่านผู้ชม ตัวสุดท้ายอยู่ข้างบนแน่ๆเลย
เอ้ยมันไปหาเคยเจิมเลย
บนสุดแน่ๆเลย นั่นไงว่าละ
นี่
เอาดิเรียบร้อยครับผมนิ่มๆ
บ่ต้องไปเฮ็ดอันบ่ต้องไปอันนี้ดอก
บางบุรครับ
ไปอยู่กับเต็มดีกว่า
บุกยังบ่
เจ็บมากแต่ไม่น็อกนะท่านผู้ชม
แจ้งโทรศัพท์ก็บ่แจ้งโทรศัพท์แจ้งจางฟังอยู่
หนึ่ง
พุ่นเบิ่งหมกหน้าในหัวหล่นมากอกอยู่
ล่วงหนึ่ง เฮ้ยมีตัวมาหลอยหลังเว้ย ท่านผู้ชมมีตัวมาหลอยหลัง น็อกหนึ่งเข้าหัว สวย
เสียวเมียแล้ว
นิ่มๆครับผม
เดี๋ยวอยู่อัน
อยากจะทิ่มแต่นิ่มไปหน่อย อยากจะอร่อยแต่ไม่ได้อร่อยนะท่านผู้ชม
เขมรผู้หนึง เอาอยู่กัมพูชาผู้หนึงเอาอยู่บางกอกผู้หนึง
โอ้ย อะไรคนแท้
เอาเมียสองคนสามคน
ว่าอยู่บ้านก็
เอาเมียมาแข่งกัน
เฮ้ยขวามือ เฮ้ยไอ้บอไม่ปักเว้ย
ผู้ใดเมียหลายผู้นั้นชนะ
โว้ยมึงอย่าเว้านะตอนที่กูไปเอานั่นกูว่าจะ
ต้องเจอระเบิด
เอารูป มาอยู่
เข้าหัว
กูว่าไปหาพ่อมึงอยู่บ่ แล่นขึ้นรถ
เอามันเลยเพี้ยนมันจะแตกแล้วเพี้ยน
กูว่าจะปิดประตูไปหามึงอยู่
น็อกยัง
เพราะว่าผู้ใดเมียไปหา
เพี้ยนผมโคตรโหด
บ่ดอก
เอาดิ
หลักรถไปเรื่อย
อุ้ย เกือบแตกเกือบแตกเว้ยอุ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 ้ยอาเต้ยจะตาย ว้าย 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 เอามาดิสวยสวยสวย
ว่า
ฮิวฮิวฮิวอาเต้ยอยู่ตรงนี้เอ้ยซุปอาเต้ยหน่อย
สิได้เงิน
เอ้ย ไม่ทันว่ะ
อี
โอ้โหจบแล้ว
อืม
โกสอง
ได้เงินได้หยัง ได้รถได้หยัง
เรียบร้อยครับผมนิ่มๆ
ว่าเยี่ยมมา เอาเลยเอาเลยอีกเลย
ฝากสัก สองคนหรือสามคนเนาะ
ท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นตาที่3นะครับผม
เรื่อง ล้านเรื่อง ปวดหัว
นั่งรอเธอที่สามี
บ่ได้เว้า เรื่อง แต่ ไอ้คนที่เอานั่นมันบ่คิดเลย
ลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา
คนที่เอานั่น มันบ่คิด
มีคนโน้น
เออก็อยู่ห้องเดียวเนาะ
คนนี้มาหา
พวกก็เมียเราก็ผู้สาวมันตัวเนาะ
มีความรัก
เบอร์ไว้เหรอ
ที่เธอ
เบอร์ไว้
เอาดิ เข้าหัว
อยากเป็นผู้สาวเก่า
เอาดิเข้าหัว อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้
น่า
นี่
น็อก3เข้าหัวอีก เดี๋ยวปั๊มยาก่อน ตัวสุดท้ายอยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่บนบ้านเหรอ
โอ้ยหามึง
อยู่บนบ้านได้ท่านผู้ชมตัวสุดท้าย
พากูร้อนเลยมึง
ยาหมดวะ
ลมคือ
ไอ้ว่าม่วนม่วนกันซื่อละ
อืม
มาดิปั๊มยาก่อน
ที่ไหน
ปั๊มยาก่อน
สติ
เก็บสีหรือเปล่า
สติก็จำได้เบิดละ
ไปไหนวะ ผมขึ้นซัดดากเลยท่านผู้ชม
เจ้าของ ไปจำบ่ได้บางหน้ามันก็สิจำได้
ไหน เฮ้ย
บางหน้าจำแทน
ไหนวะ นี่ไงท่านผู้ชม
ฮะ
ไปต้ม ต้มไก่
เรียบร้อยครับผมเก็บสีครับผม
มดแดงใส่ต้มไก่โอ้ยแซ่บแซ่บแม่เอ้ยแซ่บอีหลี
นิ่มๆอยากจะทิ่มแต่นิ่มไปหน่อย
ไข่มดแดงบ่
อยากจะอร่อยแต่ไม่ได้อร่อย
นี่ว่า
โอ้มันอยู่หลังรถมันมาแล้วตัวหนึ่ง น็อกหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
มันจะจักมือ มันจะมาหอดเมื่อคืนนี่บ่แม่นบ่
ไอ้
เฮ้ย ชุบกันแบบนี้เลยเหรอ
นี่
หัวแตกไปดีหัวแตกไปดี
วันศุกร์ไหม
ตัวกระจายอยู่ไหนวะ
วันศุกร์มาวันฮอดวันศุกร์
อยู่ข้างล่างเว้ยท่านผู้ชมอยู่ข้างล่าง
แคบคือเก่าล่ะ แม่ตู้มันเอาเงินให้เจ้าหรอบ่
ผมได้2คิวอยู่ นี่ไง นี่ไง นี่ไงขึ้นหัวครับผม
ฮะ
นิ่มๆครับผม
คือขี้คุยแท้ว่ะ
อยากจะทิ่มแต่นิ่มไปหน่อย
เว้าอีหลีแล้วข่อย
อะโหล
ยามข่อยเมาเนาะ
อะโหล ว่า
สร้างแล้ว
เอา
ข่อยเมาเนาะ
ว่าได้ไปก้นโทษกับ
เด้ยามเจ้าของเมา
เอ้ย จบแล้วเบาแนวนี้
แม่ข่อยเด้
น็อกหนึ่ง น็อกหนึ่ง
อะไร
ที่ผมแตกหนึ่งเว้ยท่านผู้ชม อยู่ไหนวะ ทำไมผมไม่เห็นมัน
เราควร
บนหลังคาเหรออุ้ยน็อกสอง
โอ้
เรียบร้อยครับผมนิ่มๆ
คนเลย
เฮ้ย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 ตึงเว้ย
บอกว่า
หูล่วงหนึ่ง อุ้ย เอาเรื่องว่ะ เอ้ยน็อกอีกสองเว้ย
บักหน้า
เอ้ยไอวอลไม่ปักเว้ยเกือบแตก
บ่มันเข้าไปมันไป
สองสามเทื่อแล้วไหม
มันไป สาม
ถอยดีกว่า
ปีเลยบ่ สามเที่ยแหละ
เอาเลย
เขาไปเฮียนเฮาน่ะ
เอา
บักหน้าไหม
ขวามือก็มีวะ ไหนวะ
โอ้ยไป สองเทื่อแล้วไหม
บักหน้ามันไปปีใดวะปีก่อน
ยาหมดแล้ววะท่านผู้ชมเฮ้ย
แล้วก็ปีอัน
ปีใหม่
เรียบร้อยครับผมนิ่มๆ
ไปตอนปีใหม่ เจ้ามือจักฮอดบักหน้า
โอ้ ไปเอาอยู่ว่าไปค้าเป็ด เอาไปให้
ก็ไป กินลาบเป็ดกับปลาทูเด้
ท่านผู้ชมภาพ slow motion นะ โอ้โหอาเต้ยได้8
หน้าไหม
kill ครับผม
จำมันบ่ได้เลย แต่หน้ามันก็เปลี่ยนเลย
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหลายนะครับท่านผู้ชม
เปลี่ยนแต่โกนหัวโล้น
คลิปนี้หรือวิดีโอนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม
Late nights, been on long flights, stayed on. Strange time, it's a strange time in my life. I took a drive, oh, to clear my mind, oh.